เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
เอ้ากำลังแบบ search เรื่องหาเงินออนไลน์อยู่มาดามเพื่อนผมฮะช่วงนี้เขาตกงานแล้วเขาก็เลยอยากแบบได้เงินเสริมอะไรเงี้ยก็เลยแบบมา search ดูใน Google อะไรเงี้ยว่าแบบทำอะไรแบบได้ job พิเศษเพิ่มบ้างอย่างเงี้ยมาดาม
แล้วเจออะไรบ้างล่ะ
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ดูเหมือนเป็นสแปมไม่ค่อยน่าเชื่อถืออะมาดาม
อ๋อจริงๆเนี่ยหาเงินออนไลน์จริงๆอะ search ในอินเทอร์เน็ตมันจะเจอหลายแบบอาจจะเป็นขายตรงหรือจะเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรที่มันดูประหลาดๆนะจ๊ะ
งั้นมาดามมีวิธีหาเงินออนไลน์ที่อะไรที่มันดูน่าเชื่อถือหรือมันได้เงินจริงๆไหมที่แบบดูไม่เสี่ยงอะมาดาม
เอ๊ะก้อนเธอไม่รู้หรอว่าบริษัทเราอะมีการทำแคมเปญ micro influencer กัน
มันต่างกับอินฟลูเอนเซอร์ปกติยังไงเหรอมาดาม
ปกติแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยเขาจะทำอินฟลูเอนเซอร์ทุก tier เขาทำตั้งแต่ top tier medium tier micro influencer nano influencer ก็ micro influencer ก็หมายถึงว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบมีผู้ติดตามไม่ได้เยอะมากไม่ได้ใหญ่เหมือนแบบอินฟลูเอนเซอร์ใหญ่ๆที่แบบมีล้าน subscriber จริงๆอ่ะแค่มีคนติดตามพันสองพันก็สามารถหาเงินออนไลน์ได้แล้วจ้ะ
จริงเหรอ
จริงๆ ปกติอะแบรนด์เนี่ยจริงๆอะก็จะปล่อยรีวิวทาง top tier influencer ต่างๆ แต่ว่าแบรนด์ก็ยังต้องการ tier ถัดๆลงมาที่เป็นนาโนและไมโครด้วยจ้ะ
มีตัวอย่างงานอะไรที่เป็นสำหรับ micro influencer ไหมอะฮะ
ที่เห็นหลักๆนะก็จะมีพวกรีวิวเครื่องสำอางรีวิวของต่างๆเนาะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีพวกแบบ cover dance เพลงของแบรนด์สมมติแบรนด์ออก music marketing มาก็อาจจะอยากให้พวก micro influencer ต่างๆ cover dance ให้มันเป็นกระแส buzz ออกไปจ้ะปกติถ้าเกิดจะใช้ไมโครหรือ nano influencer เราจะใช้ในจำนวนมากเพราะว่าคนหนึ่งอาจจะมี follow ไม่เยอะแต่เราเน้นจำนวนให้ buzz ออกไปเยอะๆ
แล้วถ้าใครเนี่ยอยากเป็น micro influencer เนี่ยต้องทำยังไงมาดาม
ให้ add เข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนะ
ลิงก์ตรงไหนนะมาดาม
ด้านล่างเนี่ยลิงก์ด้านล่างเนี่ยพอ add เข้าไปลิงก์ด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็น Line Official Account สำหรับ Micro Influencer ของบริษัท ซึ่งทางป๊อปเนี่ยก็จะมีการแจกจ่ายงานและเลือก Micro Influencer สำหรับคนที่ติดตาม Line Official Account ด้านล่างจ้ะ add มาเลยจ้า add มาเลย